นะครับ ท่านรัฐมนตรีที่โทรมาเมื่อกี้ขอโทษด้วยนะครับ กำลังไลฟ์อยู่เดี๋ยวจบไลฟ์เดี๋ยวผมโทรกลับเลยครับนะฮะ ไม่รู้ว่า ไปพูดประเด็นอะไร ถึงเขา <laughs> นะครับ ผมโดยส่วนตัวผมสนิทกันครับกับท่านรัฐมนตรีอนุทินนะครับสนิทกันนะครับรู้จักกันมาตั้ง โอ้โหกี่ปียี่สิบสามสิบปีแล้วครับนะฮะ แต่ว่า ตอนมันเกิดเหตุการณ์สยามพารากอนเนี่ย ที่ไอเด็กวัยรุ่น เอาข้าวหลามเถื่อนนะฮะไอแบงก์กัดดัดแปลง ไป ฆ่า ไป ก่อเหตุยิงผู้หญิงตุยไปสองนะครับ ท่านอนุทินสั่งห้ามปสิบสองเลยนะครับ ผมก็ ไม่เคยไปพบท่านอนุทินตอนท่านมีอำนาจวาสนานี่ผมไม่ได้ไปพบท่านหรอกครับมาเนี่ยนะได้แต่พูดแนะนำผ่านไลฟ์ไปเจอกันในงานท่านก็ทักทายท่านเป็นรองนายกเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยท่านเจอผมท่านยกมือไหว้ผมก่อนนะ สวัสดีครับพี่เรวัชคือท่านไม่ถือตัวท่านอนุทินไม่ถือตัวนะครับแต่แนวความคิดในการบริหารราชการแผ่นดิน ท่านก็มีเอกลักษณ์ของท่านนะครับ ใครไปแนะนำท่านก็ไม่ฟังแล้วครับ นะฮะ เออเดาๆว่าท่านอนุทินดูไลฟ์สด <laughs> ท่านหนูดูไลฟ์สดอยู่ใช่ไหมฮะ ใครมาเป็นต่อจากพี่หนูเนี่ยก็ขอหน่อยเถอะนะครับจะเป็นท่านภูมิธรรมหรือท่านเป็นท่านประเสริฐก็ได้นะครับ นะครับผมก็ อาจจะขอเข้าพบนะครับขอเข้าพบแล้วก็แนะนำนะครับ แนะนำท่านจะฟังไม่ฟังคนมีอำนาจแล้วมันจะหูอื้อ ไม่ค่อยจะฟังใครนะครับไม่ค่อยจะฟังใครนะครับ เพราะความ อย่างนั้นจริงๆนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะเดี๋ยวพูดเข้าประเด็นหน่อยนะ ท่านดูข่าวเรื่องนายกอบต นายกองค์การบริหารส่วนตำบลติดยาไหมครับ ติดยาจนมีคนร้องเรียนเข้ามานะครับ จนกระทั่ง นายอำเภอ จับตรวจปัสสาวะ นายอำเภอกับตำรวจไปจับตรวจปัสสาวะ ฉี่ม่วง รับสารภาพว่าเสพยา ไปตรวจเมีย ตรวจลูกเขยตรวจลูกสะใภ้ตรวจลูกน้องติดยากัน ทั้งอบตเลย ข่าวออกว่า ไอ้นายกคนเนี้ย สมัครใจเข้ารับการบำบัด สมัครใจเข้ารับการบำบัด ตำรวจไม่ดำเนินคดี เพราะมันมีกฎหมายที่กระทรวงสาธารณสุขออกนี่ครับว่า ใครมียาบ้าคนเสพหรือมียาบ้าครอบครองเนี่ย ไม่เกินหนึ่งเม็ดเนี่ยให้สันนิษฐานว่าเป็นผู้เสพ ไปบำบัดรักษา ผมเองประทานโทษนะท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์ก็เคารพนับถือกัน โดยส่วนตัวนะครับ ท่านเลขา นิยมก็เป็นที่ปรึกษาอยู่ ท่านเล เลขาวิชัยสองคนเลยอดีตเลขาเอ๊ะเลขานิยมไปเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีทวี ผมไม่เห็นด้วยเลยครับ ผมไม่เห็นด้วยครับ ผมไม่ได้ออกมาด่าเหมือนสมัย ยาบ้าห้าเม็ดนะ แต่ผมไม่เห็นด้วยกับเม็ดเดียวก็ไม่เห็นด้วย กรณีอย่างเงี้ยต้องจับไอ้นายกอบตเนี่ยขังคุกเลยดำเนินคดีเลย นะครับดำเนินคดีเลยทั้งลูกเขยลูกสะใภ้ทั้งสมาชิกอบตและให้พ้นไล่ออกไปเลย ไล่ออกไปคนเป็นผู้นำคนและมันยังติดยา และสังคมนั้นชุมชนนั้นตำบลนั้นจะไปบำบัดได้อย่างไร และถ้าวันหนึ่งไปเจอผู้กำกับตำรวจมันเสพยาและมียาบ้าเม็ดหนึ่งไว้ในครอบครองไอ้ผู้กำกับนั้นบอกผมสมัครใจเข้ารับการบำบัดครับเดี๋ยวไปรับยาที่หมอครับ อย่างนี้ไม่ได้ครับ แต่ผมเห็นด้วยกับการแยกผู้เสพออกจากผู้ค้า ผู้เสพท่านประกาศเป็นนโยบายมาเลยได้ไหมคิดใหม่ทำใหม่หน่อยเถอะ ประกาศนโยบายว่าใครเสพยา ให้เวลาถึงสิ้นเดือนกรกฎาคม ต้องแจ้งมา ให้พวกนี้ถือว่ารับสารภาพแล้วพร้อมที่จะเลิก นะครับ ใครที่เลิกด้วยตัวเองไม่ได้ก็เอาเข้ามาบำบัด ใครที่ยังเลิกไม่ได้เดือนต่อไปเดือนสิงหาสิบห้าสิงหาจะตรวจปัสสาวะ ตรวจปัสสาวะถ้ายังไม่เข้ามารับการบำบัดแล้วจะทำการตรวจปัสสาวะถ้าตรวจปัสสาวะเจอ ขังเลยครับ ขังเลย ดำเนินคดีเลยนะครับแต่ไม่เอาไปเข้าเรือนจำของกรมราชทัณฑ์ที่มันแน่นนะ จะเป็นประกาศ ของกระทรวงสาธารณสุขก็ได้ใช้คำว่าสถานที่บำบัดพิเศษ นะครับไปตั้งที่ไหนจะตั้งทุกอบตทุกตำบลก็ได้ทุกจังหวัดก็ได้ นะครับ ให้ตำรวจกับทหารเข้าไปช่วย นะฮะต้องบูรณาการรัฐบาลต้องบูรณาการครับ คนติดยาเป็นประมาณสามล้านคนนะ ไอ้พวกบ้ายาเนี่ยท่านต้องจัดการเลยนะครับจัดการเลย เอาออกไปจากสังคม ให้สังคมเขาปลอดภัย เอาไปบำบัดที่ไหนก็ได้ จะเอาไปบำบัดยอด ภูกระดึงก็ได้ ให้มันเดินขึ้นเขาเหนื่อยๆ แต่ภูกระดึงมันป้องกันยากเดี๋ยวมันก็แอบเอาไปส่งกันอะไรกันนะครับผมมองแนะนำไปที่ตลุกเตานะครับ แนะนำไปที่ตลุกเตา หนึ่งให้พวกบ้ายาคลั่งยาต้องเอาไปนะครับ สอง สอง ไอ้ที่ว่าเม็ดเดียวต้องไปเนี่ยนะครับใช้คำว่าถ้าตรวจถ้าตรวจพบ ให้ดำเนินคดีตามกฎหมาย นะครับถ้าตรวจพบให้ดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ คนชาวบ้านเขาสงสัยกันมากว่าสมัยพลเอกประยุทธ์สิบห้าเม็ด พอสมัยคุณหมอชลน่านห้าเม็ด ทำไมมาด่ากันสมัยพลเอกประยุทธ์สิบห้าเม็ดทำไมไม่ด่าสิบห้าเม็ดเนี่ยมันไม่ใช่ว่าสิบห้าเม็ดสันนิษฐานเป็นผู้เสพเอาไปบำบัด คือเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเจอยาบ้าที่ใครคนใดคนหนึ่งเนี่ย นะครับ เขาจะตั้งมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไว้ในครอบครองโดยไม่รับอนุญาตนะครับ ถ้าเกินสิบห้าเม็ดใช้เกณฑ์สิบห้าเม็ดถ้าเกินสิบห้าเม็ดให้ถือว่า มีไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย นะครับแต่ถ้ามีผู้การไปขายเขาด้วยก็และจำหน่ายซึ่งโทษมันจะหนักขึ้นหนักขึ้นนะครับ มันเริ่มต้นมาจาก มีผู้หญิง ไทยคนหนึ่งข้ามไปที่ประเทศลาว แล้วไอ้ผู้หญิงคนนี้ติดยาบ้า มันก็เอายาบ้าเข้ามาสองเม็ด นะครับสองเม็ดแล้วมาแบ่งให้เพื่อนคนงานมันเสพไปเม็ดนึง โอ้โหผู้หญิงคนนี้โทษประหารชีวิตเลยครับ หนึ่งนำยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าเข้ามาในราชอาณาจักรสองจำหน่าย คำว่าจำหน่ายจ่ายแจกหรือให้หรือแบ่งให้หรือแบ่งกันสูบอันนี้ถือว่าเป็นจำหน่าย อันเนี้ย เราเอามาพูดกันในที่ประชุมนะครับตอนนั้นที่เพิ่มเนี่ยเป็นเลขาปปสท่านไพบูลย์พลท่านพลเอกไพบูลย์ เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ยุติธรรมท่านพลเอกประยุทธ์เป็น นายกรัฐมนตรี เราพูดกัน ว่าจะแบ่งเกณฑ์ยังไงเอาว่าตำรวจจับมาทั่วประเทศเนี่ย ส่วนใหญ่มันต้องรอเวลาจะแจ้งข้อกล่าวหาจะต้องเอายาเนี่ยส่ง ยาเสพติดทุกเม็ดที่จับได้จะต้องส่งมาที่อย.จะต้องส่งมาที่อย.อย.เอามาเก็บไว้แล้วก็ทำลาย ปีละครั้งปีละครั้งหรือหกเดือนครั้งอย่างนี้นะครับอย.ก็จะตรวจเอายานี่มาปั่นนะครับแล้วไปตรวจด้วยน้ำยาดูว่ามีสารบริสุทธิ์เท่าไหร่สารบริสุทธิ์จำนวนมาก ก็ถือว่ามีไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายถือว่ามีเยอะ นะครับจากการตรวจแล้วเมื่อก่อนความเข้มข้นมันจะอยู่ประมาณที่สิบห้าเม็ดอันนั้นครับเขาไม่ได้กำหนดว่าสิบห้าเม็ดเป็นผู้เสพครับ แต่ความชิบหายมันมาเกิดตอนกำหนดตอนห้าเม็ดเป็นผู้ อนุญาตให้มีห้าเม็ดนะ ว่าใครมีห้าเม็ดให้ถือว่าเป็นผู้เสพนะครับ รัฐมนตรีสมศักดิ์ดีขึ้นมาหน่อย ให้เหลือเม็ดเดียวนะครับ แต่ว่ามันก็ยังมีช่องโหว่ไงท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์ครับแม้แต่มีเม็ดเดียวไง คนมันก็เสพที่บ้านซะก่อนสี่เม็ดห้าเม็ดแล้วก็ติดตัวเข้าไว้เม็ดหนึ่งนะครับเผื่ออยากกลางวันนะครับเวลาถูกจับได้ก็สมัครใจบำบัดไปรับยาคุณหมอมากินสองอาทิตย์แล้วแม่ก็ยังติดอยู่นั่นแหละ มันก็เสพไม่เลิกสักที บำบัดห้าครั้งมันก็ไม่เลิก เดี๋ยวรอผลของรัฐมนตรีใหม่ก่อนนะครับว่าใครเป็นใครอะไรอย่างไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวเรามีอะไรเราก็แนะนำกันครับผมความรู้น้อยนะครับแต่พอมีประสบการณ์บ้างนะฮะก็ มาพูดมาแนะนำกันเนี่ยท่านก็ฟังหน่อยเถอะมาเนี่ยนะท่านก็ฟังหน่อยเถอะครับ ไอเรามัน ไม่มีอำนาจแนะนำไปจนเหนื่อยแล้วนะครับไปไหนก็ต้องระวังนะครับพวก เมื่อวานที่ไปม็อบนั่นก็มีบ้ายาคน พกมีดเข้าไปในม็อบนะครับตำรวจไปจับกัน นะครับต่อสู้ตำรวจอีกอะไรอีกนะครับตำรวจเขาก็รู้ว่ามันบ้ายานะ มัน ถ้าเด็กมันไม่เต็มใจเลิกเนี่ยบำบัดยังไงก็ไม่ได้ต้องขู่ครับไอ้พวกนี้ นะครับแล้วเวลาไปบำบัดสถานที่บำบัดพิเศษเนี่ยอย่าให้แม่ไปกินอยู่เฉยๆนะ ที่เอาไปบำบัดกันเนี่ยเป็นรุ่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 นแม่เลือกประธานรุ่นนะ ประธานรุ่นให้พวกเสพยาพวกบ้ายา ต้องเอาไปทรมานครับ ทรมานให้ถูกหลักสากลก็คือให้คุณต้องออกไปทำงานต้องไปรับจ้างทำงานนะครับ นะครับออกไปเนี่ยเอาไปบำบัดนะพรุ่งนี้เตรียมตัวขึ้นรถไป กวาดถนนเส้นนี้ ไปตัดหญ้าริมถนนเส้นนั้นไปลอก คลองลอกอะไรทำงานไปนะครับถือเป็นกิจกรรมในการบำบัดนะฮะไม่ให้แม่นสบายนะครับ ยิ่งลูกผู้รากมากดียิ่งติดกันเยอะครับถามว่าคนติดมันสามารถเลิกได้ไหมสามารถเลิกได้ครับเป็นทรัพยากรบุคคลที่ยังใช้ได้นะครับเด็กวัยรุ่นที่ยังติดกันอะไรกันเนี่ยนะครับ และ จะให้เด็ดขาดนะรัฐบาล อันนี้ทำได้เลยนะท่านรัฐมนตรีทวีครับท่านนายกอุ๊งอิ๊งครับ เอาพวกค้ายาเสพติดรายใหญ่ที่ศาลฎีกาพิพากษาลงโทษประหาร